หวานเจี๊ยบ
ปากผมก็หวานนะ
ทำไมพอเอ้ยเอาดี ไหนมาดูหน่อย
หยอกหยอกฮะฮะ เดี๋ยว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 
โอ้ย มันดาวแล้วโอ้ย
โอ้ย
ซ้ำให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยเอาอีกเอาอีกดาวดาวอีกได้ไหม ไอ้กูโรคจิตจังวะ
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ตอนนี้มือสั่นสั่นจนไข่แล้วตอนเนี้ย
พี่อยากได้กำลังใจไหมพี่
อะไรอยาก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 
ยายา
อ่อนเลย
เฮ้ย
เออกำลังใจ
โอ้
โอ้โหขาอ่อนกันหมดเลย
ขาอ่อนกันหมดเลย
กัดเปิดไมค์ได้ไหม โทรอยู่โทรอยู่โอเค
ตัวอยู่คืออะไรอ่ะ
โทรกับผู้ชายอยู่
อ๋อโทรกับผู้ชาย
มีหนึ่งหนึ่งเปล่า
เอ้ยบาร์ดี้
ก็ได้ดิวะว่าหนูมาแบกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระเบิดมีสองตัวเลย
ฟัง
สามตัว บนบ้านหนูสามตัว
ขึ้นมาแล้วว้าวว้าว ไอ้เหี้ยกูตาย
หายแตก
ยูโน่โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ปากผมก็หวานนะ
ทำไมพอ พอเอ้ยเอาดี ไหนมาดูหน่อย
หยอกหยอกฮะฮะ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ คุณซูมิอ่ะเขาอันฟอลไปแล้วอ่ะ
อ้ายตก ใครอันฟอร์
คุณซูมิอ่ะ
ทำไมอ่ะเป็นอะไรกันงอนกันเหรอเห็นไม่ค่อยเล่นด้วยกันเลยช่วงเนี้ย
ใช่เขาอะติดงาน
ว้ายหัวกู โอ้ติดงานติดงานหรือติด
ไหนอะ
ไปไปพูดอะไรให้เขางอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบแม่เขาดูนกหรือเปล่า
ว่าว่าไม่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  คุณซูมิเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเขาก็เป็นคนดีอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อไม่เหมือนผมใช่ไหม
ไม่ได้พูดนะอันนี้ไม่ได้พูดอันนี้เขาพูด โอ๊ย มันดาวแล้วโอ๊ย
โอ้ย
ซ้ำให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยเอาอีกเอาอีกดาวดาวอีกได้ไหม ไอ้กูโรคจิตจังวะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ค้างนะเนี่ย
โอ้โห อย่างเงี้ยมันแปลว่าต้องมีอย่างมีหนักกว่านี้อีกดิโอ้โหต้องรอฟังเลย
นี่ดิ
คุยกว่านี้เลย
นี่ก็ลองโทรมาฟังดิ
ฮะพูดจริงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกูแต่ละวันกูเนี่ยเนาะ
คือเขา
ยิงไม่โดนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เขา
ตอนนี้มือสั่นสั่นจนไข่แล้วตอนเนี้ย
ทำไมกูเล่นโง่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าตัวเอง
แม่ง
แค่นี้ก็เก่งแล้วผู้หญิงก็เขาเล่นขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
งั้นแล้วพี่ พี่เล่นโง่อย่างนี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าตัวเองก็ว่าพี่แทนแล้วกันงั้นอะ
โอ้โห
ทำไมพี่เล่นโง่จังเนี่ย
โอ้ขอโทษได้ไหมล่ะ
ยอค่ะ
เนี่ยว่าเพื่อนพี่ได้ว่าพี่ไม่ได้ว่าพี่ได้
เพื่อนพี่ชื่ออะไร
ผมเพื่อนพี่ชื่อชื่อชื่ออะไรเดี๋ยว
เอาเอาดี
<laughs> มันมีอยู่สองชื่อแบบชื่อพี่ชื่อแบบผมเรียกกันเองกับชื่อที่แบบชื่อจริงๆมันนะ
เอาชื่อจริงๆทำไมพี่คิวเล่นโง่จังเนี่ย
เอาชื่อจริงๆแล้วชื่อคิว
ๆ
ไปกูจะเล่น
โอ้ my god
เฮ้ยน้อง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 บีอย่าพูดงี้ดิไม่น่ารักเลยนะเนี่ยอุ้ยโดนกระทะอีสัตว์
เอา โอ๊ย
หนูต้องหนูหนูน่ารักหนูก็ต้องพูดน่ารักดิ
ขอโทษครับ
ว้ายไอ้นี่ก็ยิงจังเนาะ
มา
แพ้เสียงเด็กน้อย
ไอ้นี่เนี่ยมาอ่านคิวกันนี้
เสียงมันห้าวเกินอ่ะมันน่าเตะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่มีไงไม่มีไม่มีนี่
เอ้า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูด
เป็นไง
ทีมไม่ชนะไง
เล่น น่ารักเสียงน่ารัก
ก็ไม่ดีวะ
ทีมชนะเพราะนี่ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีโค้ชแบบนี้ไง
ซัดกันสักทีไหมล่ะบนเตียงอ่ะพูดเล่นพูดเล่นไป
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยฟังพูดทำไมฟัง
กันลงกันลงเป็นอย่างนี้
อะไรวะ เฮ้ยไอ้โง่ไอ้
โอ้ย
ไอ้เชี่ยสับจะไหนโคตรคม
ทำไมยิงมันไม่ตายวะ สามก็บอกเลยนะว่ายิงมันไม่ตายอ่ะ
ไอ้เชี่ยสับจะไหนโคตรคม
อุ้ย
ไม่หลังเข้า เออเออ
โอ้ย อายิโนโมโตะ
ที่ทำไมเราเล่นกะกันจัง
ขนาดฝึกเล่นนะเนี่ยขนาดฝึกเล่นในเพจเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยวะคืออะไรเนี่ยทำไม
อะไรวะ
ทำไมทำไมเพื่อนหนูทำไมเพื่อนหนูเวลาล้มมันทำไมชอบแบบโชว์กางเกง